จะเป็นยังไงถ้าจับเจ้าหญิงดิสนีย์มาเอาชีวิตรอดจากตุ๊กตาหมีสุดหลอนอะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าเชียร์เจ้าหญิงพระองค์ไหนเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ และนี่ค่ะตุ๊กตาหมีสุดหลอนของเราโอ้โหดูลูกตาดิน่ากลัวมากโอ้โห แล้วดูเหมือนว่าเขาจะรีบมากเลยนะคะเนี่ยเขาเดินมาที่โพคาฮอนทัสค่ะ แล้วก็โอ้โห จัดการลากหัวคมๆไปแล้วหนึ่งเนาะโอ้โหช่างเป็นตุ๊กตาที่เถื่อนผิดกับรูปร่างหน้าตาของเขามากๆเลยนะคะด้วยความที่เป็นหมีอะเนาะมันจะแสดงออกถึงความน่ารักน่าชัง แต่ว่าตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ยไม่น่ารักเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะสโนไวท์กับเมอริดาเข้ามาพบเห็นเหตุการณ์แล้วค่ะ แต่เขาก็ยังไม่รู้นะคะว่าตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ยจะเป็นคนทำและตุ๊กตาหมีของเราเดินไปแล้วค่ะ เดินไปที่ประตูค่ะเฮ้ยแล้วเขาก็หยุดเฮ้ยดูเหมือนว่าตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ยจะต้องการขังเจ้าหญิงไว้ในนี้นะคะเนี่ยเขาเดินมาหยุดที่หน้าประตูแล้วก็ทำการล็อกประตูหรือเปล่าคะเฮ้ยแบบว่าเจ้าหญิงทุกพระองค์เนี่ยต้องตายที่นี่อย่างแน่นอน แล้วตอนนี้เจ้าหญิงก็แบบว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยค่ะ ไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยกำลังอยู่กับฆาตกร อาจจะคิดว่าโพคาฮอนทัสแค่สลบแล้วก็เป็นลมไปหรือเปล่าคะ แต่ไม่ใช่แล้วนะ หลุมศพมาแล้วนะบอกก่อน ตอนนี้คือยมทูตนี่คือแบบว่าทำหลุมศพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และณจุดๆนี้เจ้าตุ๊กตาหมีของเรานะคะ ก็ท่อมๆมองๆอยู่ตรงนั้น เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อยู่ดีๆวาเจโรบี้ก็ตายเฉยเลยค่ะ เฮ้ย นี่มันปริศนามากๆเลยนะคะ แล้วประเด็นคือเจ้าหญิงเมริดากับสโนไวท์ไม่ได้ตื่นตกใจกับการที่อยู่ดีๆ วาเจโรบี้ก็หายตัวไป เฮ้ย นี่มันโหดมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วตุ๊กตาหมีของเราเดินมาแล้วค่ะ แล้วก็ทำการโอ้โห ลากหัวคมๆสโนไวท์ไปอีกหนึ่งคนนี่ แก น่าเบื่อจริงๆโอ้ย ไม่ โอ้ my god เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาก แก เมื่อกี้คือยมทูตบ่นตุ๊กตาหมี แล้วตุ๊กตาหมีฆ่าเลยอะเราฆ่าได้ด้วยอะเดี๋ยวคือแบบถึงกับต้องมียมทูตคนใหม่มาเลยอะ โอ้ my god แก เฮ้ยเซอร์ไพรส์มาก นี่คือแบบ ฆาตกรคนแรกเลยป้าที่สามารถฆ่ายมทูตได้แบบในนี้อะโอ้ my god โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย นี่มันเถื่อนมากจริงๆเลยนะ แสดงว่าเจ้าตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ยโหดมากๆเลยนะคะ แล้วเมริด้ายังไง เมริด้ายังไง ตุ๊กตาหมีของเราดูเหมือนว่าจะรับฟังเมริด้านะคะ เฮ้ย ยังไงยังไงหรือว่าสองคนนี้จะสามารถเข้าขากันได้ดีหรือเปล่าคะ นี่ เธอรู้ไหมว่าใครขนส่งตุ๊กตาอย่างฉันมาที่นี่ เธอรู้หรือเปล่า ฉันจะไปจัดการมัน โอ๊ย ฉันไม่รู้หรอกนะ เธออย่าทำอะไรฉันก็พอ ฉันกลัวนะ ฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอเอง โอ้โห ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงแต่ละพระองค์เนี่ยจะแบบว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกันเลยนะคะ ดูเหมือนมีความสุขมากๆ ยกเว้นเมริดานะคะ ที่แบบว่าดูกลัวมากๆ โอ้โห ตุ๊กตาหมีเดินไปไหนนะคะ เมริดาก็จะวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งโอ้ถือว่าเป็นเจ้าหญิงที่ป้องกันตัวเองได้ดีอยู่นะคะ ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยรู้จักการวิ่งหนีเนาะ แล้วก็ระวังตัวเอง แต่เจ้าหญิงตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะชิลมากๆเลยนะคะ โอ้โห นั่งเล่นนั่งคุยกันปลอเลยนะ เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่แห่งความสุขนะคะ อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว ออโรราเธอตดอีกแล้วนะ ฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะ ทำไมออโรราชอบตดอ่ะ แล้วนั่นค่ะ ตุ๊กตาหมีของเราไปแล้ว โอ้โห เมริดาไม่รอดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตุ๊กตาหมีเนี่ยกลัวว่าเมริดาจะไปฟ้องเจ้าหญิงพระองค์อื่นนะคะ แต่ว่าณจุดๆนี้เทียน่าเห็นนะ เทียน่าเห็นนะ ถึงแม้ว่าเมริดาจะไม่ได้ไปฟ้องใคร แต่ตอนนี้เทียน่าเห็นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผีตุ๊กตาหมีเนี่ยจะทำยังไง แล้วยมทูตก็มาบ่นแล้วนะคะ นี่แกฆ่าเพื่อนฉันไปแล้วใช่ไหมน่ะ ฉันเลยต้องมาทำงานแทนมันเลยไอ้เนี่ย น่าเบื่อจริงๆเลย ไอ้ตุ๊กตาหมีบ้าเอ้ย อย่าค่ะ คุณยมทูตอย่าบ่น ได้โปรดอย่าบ่น เดี๋ยวก็ตุยไปอีกคนหรอก เมื่อกี้คือแบบยมทูตบ่นนิดเดียวอ่ะ โอ้ คือแบบฆ่าตายเลยนะคะ โคตรโหดเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แล้วเขาเดินไปไหนคะ เขาเดินผ่านวงล้อเจ้าหญิงไปที่แจสมินค่ะ เฮ้ย ยังไง ยังไง โอ้ย แจสมินของเราโดนสาดกระสุนใส่เต็มๆเลยนะคะ เถื่อนมาก อุ้ย ตอนนี้เจ้าหญิงแต่ละพระองค์ก็คือแบบว่าแตกตื่นสุดอะไรสุดนะคะ โอ้โห เจ้าตุ๊กตาหมีตัวนี้นี่มันเถื่อนจริงๆเลย ไม่ต้องเอาชีวิตรอดหลายวันนะคะ แค่วันเดียวเนี่ยก็ไม่รอดแล้วนะคะ จากตุ๊กตาหมีตัวนี้ตุ๊กตาหมีเฉย <laughs> โอ้ โอ้ยตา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 ยที่ทั้งเป็นตุ๊กตาหมีที่เถื่อนมากจริงๆเลยนะคะ และนั่นอยู่ดีๆโมอาน่าก็วิ่งมาค่ะ วิ่งมาทำอะไร โอ้ my god โมอาน่านะคะ อยากรับบทเป็นตัวเอกนะคะ อยากที่จะฆ่าตุ๊กตาหมี แต่หารู้ไหมว่าตุ๊กตาเนี่ยมันไม่มีวันตายยังไงล่ะโอ้ย เถื่อนสุดๆ แล้วตอนนี้เจ้าหญิงแบบว่าโอ้โห ฉลองกันใหญ่เลย
นี่พวกแกฉลองกันอย่างนั้นนะเหรอมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะนางโมอาน่า พวกแกต้องตายให้หมด เข้าใจไหมออโรล่าเนื่องจากว่าเธอตดเหม็นมาก นี่แน่นี่แน่เอ้ยเอาลูกกวาดไปถูลำไส้สักหน่อย
โอ้มีการฟื้นขึ้นมานิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ตายอยู่ดี โอ้ my god ตอนนี้นะ เหมือนว่าตุ๊กตาหมีของเราเนี่ยจะคลั่งแล้วนะคะ แล้วยังไงต่อเขาเดินไปไหนนั่นน่ะ เขาเดินไปไหนนั่นน่ะ เอ้ย เขาเดินวนกลับมาค่ะ มาที่โอ้ my god เจ้าหญิงเบล โอ้โห ช่างเป็นท่าที่เถื่อนมากๆเลยนะคะ ตุ๊กตาหมีของเราเนี่ยกระโดดสูงมากๆ โอ้โห เจ้าหญิงเบลไม่น่าเลย แล้วยังไงต่อ โอ้ เอลซ่าโดนอีกคนนึงค่ะ เฮ้ย my god โอ้ย ถามจริงว่าตุ๊กตาหรือว่า เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 รอดเหรอ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร และโอ้โห เมื่อกี้นะคะ เหมือนซินโดเรลล่าจะหลบ lightsaber ได้นะคะ เถื่อนมาก และตอนนี้ลาพันเซลยังไง โอ้ย ลาพันเซลของเราหลบไม่ได้นะคะ โอ้โห โดนบีบคอ
นายทำอะไรฉันนะ
โอ้ย โอ้โห และแล้วก็ไม่รอดจนได้นะคะ ขาดอากาศหายใจตุยแต่เดี๋ยวนะ เอลซ่าเนี่ยยังไงขอลอง reset ทีหนึ่งเฮ้ย แก เขารอดจริงว่ะ คือปกติอะถ้ามัน bug นะคะ เรากด reset อะเขาจะตาย เขาจะหายไปถ้าเขาตายเนาะ แต่ว่าเนี่ยเขาไม่หายไปเห็นปะแสดงว่าเขาหลบได้เว้ย แต่ว่าแบบเมื่อกี้คือแบบเอาหัวกระแทกพื้นเต็มๆเลยนะ แต่ว่าเอลซ่ารอดมาได้อะทุกคนปาฏิหาริย์มาก โอ้ my god ตอนนี้นะคะซินโดเรลล่าเริ่มที่จะด่าตุ๊กตาหมีแล้วค่ะ การด่าไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ การวิ่งหนีต่างหากที่จะทำให้ทุกคนรอดชีวิตเอาจริงๆอะโอ้โหย แต่เอาจริงๆดิฉันเซอร์ไพรส์กับเอลซ่ามาก คือท่าเมื่อกี้ไม่ควรรอดเลยนะอุ้ยแล้วเขาเดินไปไหนคะ เขาเดินไปที่ไหน โอ้ my god ดูเหมือนว่าการที่ซินโดเรลล่าด่าตุ๊กตาหมีเนี่ยจะส่งผลให้นางเนี่ยตายนะคะ โอ้โห โดนย่างทั้งเป็นไปเลยอะและเดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าเทียน่าจะแอบปลีกวิเวกมากินข้าวนะคะเนี่ย โอ้โห หิวแหละ หิวแหละ ดูทรงแล้วน่าจะหิวแหละ เออ แล้วคุณยมทูตคะ นี่คุณอู้งานใช่ไหมเนี่ย เออ ดูดิ ดูดิ ศพเกลื่อนไปหมด คือยมทูตอู้งานแล้วค่ะ คุณยมทูตบอกว่าเดี๋ยวฉันค่อยเก็บทีเดียว แกจะฆ่าใครก็ฆ่าไป <laughs> ฉันเบื่อละ ฉันขี้เกียจเดินไล่เก็บทีละคนแล้ว โอ้ย น่าสงสารจริงๆเลยนะคะ คุณยมทูต ความจริงเป็นงานของคุณยมทูตอีกคนนึงนะคะ แต่ว่าเราฆ่ายมทูตตนนั้นไปแล้วไง ก็เลยทำให้ยมทูตอีกคนเนี่ยต้องมาทำงาน นี่เธอเลิกทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ความจริงแล้วเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้นะ เราสามารถอยู่ด้วยกันได้ เข้าใจไหมอ่ะ อย่าทำแบบนี้เลย เดี๋ยวฉันซื้อรถถังให้นะ อย่างงอแงเลยนะ ถ้าอยากได้รถถังก็บอกดีๆสิ โอ้โห และตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ แล้วเทียน่า เธอเดินมาข้างหลังเขาแล้วเธอก็ตายเองเนี่ยนะ แทนที่เธอจะเดินมาหักคอหรือว่าอะไรสักอย่างสักหน่อยอ่ะ โอ้ my god เทียน่าพลาดมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ยังบอกว่าจะซื้อรถถังให้อยู่เลย แล้วตอนนี้เขาเดินไปไหนนั่นน่ะ เขาเดินไปไหนนั่นน่ะ เฮ้ย ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงจะวิ่งหนีนะคะ เขาก็เลยเดินตามหรือเปล่าอ่ะหรือเปล่าหรือเปล่า และเดี๋ยวนะ โอ้ my god เดี๋ยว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 นี่เธอลงทุนเดินอ้อมขนาดนี้มาเพื่อขี่มอไซค์ฆ่าใครสักคนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นใคร ใครจะเป็นผู้โชคร้าย โอ้ my god อันนาเหรอ โอ้โห แก คือแกลงทุนมาก แกเดินอ้อมแบบอ้อมสุดเพื่อที่จะมาขี่มอไซค์เพื่อฆ่าอันนา โอ้ my god น่าสงสารจริงๆเลยเจ้าอันนาน้อย โอ้โห เป็นการเดินทางที่ไกลแสนไกลมากๆเลยนะคะ และตอนนี้ตุ๊กตาหมีของเราเดินไปที่แอเรียลที่กำลังกินข้าวอยู่ไม่นะ คนกำลังกินข้าวอยู่แกจะเอาตูดมาโดนหน้าฉันแบบนี้ ไม่ได้ โอ้ย เป็นไงล่ะ ทำให้กับข้าวเนี่ยอร่อยขึ้นมากเลยนะคะ มีการลุกขึ้นมาวางจาน แล้วก็ลงไปตายด้วยนะคะ โอ้โห มีมารยาทเหลือเกิน แล้วตรงนี้ค่ะ เขาเดินผ่านมู่หลานไปที่เอลซ่า โอ้โห ท่าเดิมเลยหรือเปล่า ท่าเดิมเลยหรือเปล่าคะ อุ้ยรอบนี้จะรอดหรือเปล่า โอ้โห ดูเหมือนว่ารอบนี้เนี่ยจะไม่รอดนะคะ โอ้โห ขอแสดงความเสียใจกับเอลซ่าด้วยนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้นี่คือยังไง คือไม่เหลือเจ้าหญิงแล้วใช่ไหมคะ โอ้ my god และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะแล้วค่ะ ผู้ชนะของเราก็คือมูหลานนั่นเองวู้ฮู้ เป็นไง ดีใจไหมคะมูหลาน ดีใจกับผีนะสิ โอเคค่ะ คุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ